Xong ơi, nhớ xong rồi nè cho bao nhiêu nó nó chè lỡ cô trả tôi khó kể đó nè, trả tôi khó kể đó bạn có sát khởi mấy khó có trâu bạn sát khâu tỏ nè, có sát cơ tỏ lo khó có trâu bạn trả tôi khó kể đâu bố nè nó trả tôi loại yang qua yang gì đó nè, ủa sao lúc bio ồ là ai ở bao giờ cho à sát khâu tỏi mấy khâu có trâu nè ha. Luôn đã hạ nó chỉ cho luôn thâu bao giờ nè, luôn sáng đã nó nè, luôn nó chỉ cho luôn thâu bao giờ rồi bao giờ rồi.
我好吃啊，这啊，
Nó chỉ
这
luôn nó cho luôn về cho yang luôn nè,
过来了，
chả là chỉ với thân yang gì nè,
这有个样整那不考啊，
là yêu con yang chơi rồi.
哎 我这，那我操，罗罗罗罗的是哟。
哎呦，你搞了大好呢。
เอียดเนาะง่ายเนาะ
บอกพอรถดำมาไหมรถดำก็รถใส่นะ
เอียดเหรอ
ไว้รถดำมา
ไปเอาเนาะ
เขาลงหุ่นใดนะมาเป้งเอายางนะ
哦，nó hay bụt khó.
ไอ้นี้ใส่สองไม่หุ่นใดอ่ะงวด
Chỉ là ở lúc nào cho là lụa nè, lúc trên thì nó là lụa lỡ mà ở vô 我用一点点咧。
เพื่อนนะกันนี้เนาะ ว่าเพื่อนไหนเขาบอกปูนี่มันเพื่อนกับเพื่อนน่ะ
จ้างปูนเขาในเงินเลย
โอ้ มันมาเขาเจ้าโต๊ะมาใส่ก็นะ เรา
ไม่ได้เห็นแล้วบัดนี้
อยู่ได้เห็นละ
เออจะจ้างเขาเฮ็ด
ใช่ไหมแล้วแม่
เงินต่างประเทศหลายอยู่เนาะ ย่านอย่างนั้น
นี่ก็เดี๋ยวนี้เราโตเขาเรา เดี๋ยวนี้เดี๋ยว เรามาโตมาเดี๋ยว
กูมาก่อนนะคนใส่มาก่อนนะนะให้เขายางนะ น้ำแห้วนะ
Chúng ta tạo lọ kho cho kể cho nó. Bây giờ là giờ cô yang mẹ mẹ cho. Giờ cô yang mẹ mẹ cho sự chỉ nó nói thì là đã tôi chỗ bao giờ chỗ cô yang gì.
อยู่นี่บ่ได้ไปคนนี้เนาะไปคนนี้มันที่ง่าย อยู่นี่มันอยู่ไกลมันบ่บ่เล่นไป แล้วคนนี้มันง่าย
Nó cho bao giờ
อยู่สิ
cho chế lò luôn, chế mà khoản đâu xin đâu liền. <laughs> Mà nó chỉ là cho chế lò đó. Là mà ôi dùng gì đồ chế chỉ khó liu. Nhiều lúc lại nó chế chế ở nó chế đã tiện ta này. <laughs> Cho hỏi thì này sợ yêu có yang mẹ ai cho cho bao giờ trốn chế ở tờ này chứ chị ở bao giờ chị đi để cho là cho chế lòn chị chế kiểu cho nó cái bố bị nó lo này là lúc ok chị là cô tua ồ chế tua nè nó ngon là cô thâu cho thâu tua thế cho ai thâu đê nè cho ở bên đê thế
ต้นกับ
Thọ bên thùng dây tuổi rồi cái chọn dây ha. Ủa.ไปไปตอนนั้นใช้จีกู
เริ่มทางนี่วะ เปียยังหั่นก้นกันจะกันเจ็บข้าเลยเปียเอ้ย
เออ เอา
ใส่นั่งวะ
ฮะ
ใส่นั่งวะ
เออ จะบอกว่าเล่นจะบอกว่าเล่นเนี่ย
นั่งกับเปียตลอดเนาะ
อันอันแม่แล้วนะ
ไม่ไม่
ยกเลย
อันกันแล้วนะ
ฮะ
เลยแล้วกันนะเออ
วันนั้นนี่เอาที่ลงแล้วยกสองคนเรายกลงอะไรน่ะ หัวเป้าน่ะ
เออเขาว่าได้หรอกก็นะ
เอาอะไรมาเออแล้วเอาสมือจะเอาสมือมายาไปเลย เอาสมือมาเปล่าล่ะเอาพอ
เออเห็นนั้นเขาผสมคนร้อนละง่ายกว่า
เอาดิ
Rồi thâu tôi trò chỉ giống ba lòng mua đâu nè rồi chờ
เขาตัวนึงเห็นนึงเนาะเห็นบ่
เออแม่นละ
แล้วได้ห้าได้หกเมตร พ่อกับหกเมตร หมดก่อน
อืมหมอก่อน
มาเอาเงินมา เบี้ยเอาเงินมาให้วันนี้นะ
ตาตัวนี้ไปหกก็ไม่ไปย่อหกก็ไม่เหรอย่อหกก็ไม่เหรอย่อหกก็ไม่เหรอ
มา เจ้าเป็นพระเอกตลอดจะเอาเงินมาให้ค่อยใครมอรถมาเลย
เออ
อาจารย์ค่อยมอรถมา
แน่แน่ได้
เอ๊ะอะไรข้างเราวะ
อ่า
มันเป็นซ่านมาเลย
เฮ้ยได้กูแล้วอุ้ยเราตายก็เขา
mình thấy đâu kia nè
เดี๋ยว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 
มารถ หนึ่งสอง อึบ
เออ
ข้าเดินไป
ฮะ
เดี๋ยวข้าเดินไป
นี่พาพูดเลยก็ได้
โอ้
เอ้า
มา เอ๊บ
เออ
นี่บอก
เออประมาณนั้นแหละ
เราแปลงเอา
ครับ
เราแปลงเอา
บอก
อืม
แล้วเสือกเปียอย่างโฮเอฟ
โอ้ไม่บุมีแหงแท้
หม้อนั้น
อืม
เกิดอยู่อันเมื่อนั้น ปาดปาดจะเอาปาดโปรดิวเซอร์เฮล บอกมาเอกเอาไปเอเลยนี่โอ้ไปมาเพื่อนเขาจะตายคอยน่ะ
มันได้ละวัน
มาซื้อละ
เออมึงมึงเด้อ นี่ครับครับคุณน้องคุณแม่
เอา
เออ
แน่
เออ
ค่าค่าต่อนี่เด้อหัวหน้าค่าต่อ
อืมแม่นแม่นแหละ
ค่าค่าค่าลงให้พร้อมนี่
อ่า เออ
รู้มีอะไรของเขาอยู่ดี
เออ
เออเห็นอันนี้แหละลุงทอนน่ะพุทธห้องทอน้จึงแม่น
แท เรือว่าบ่
คือน้องสายเจ้าหันรู้แล้วได้
เอ็ดคือทางรถเลยเอาท่อเสื้อแล้วมา
ờ sao là thanh nó không
เอาเอาที่คอนเร็วๆนั่น
từ có tuần được bỏ nè
แล้วว่ากูเป็นวิชาการแล้วกูก็แห้งแล้วเลยเป็นอะไรกูวะ
เรื่องเดียวกันวะ
ไอ้บ้านกูเซอเอาเอา เตอ
nó khăn nó nè
ปีนเลยปีนเลย
ฮะ
ปีนเลย
นี่เลยวะ
เออหัวป้าหันเจ้าน่ะ เอาไปไว้พุ่นมันก็ได้ ตอนนี้เขาจะดึงไปบอกว่าเอาลงมาไว้ก่อน
เออ จะโมโหลงไปตัว
ไป
Alo chú đi cái đâu.
ยาปลามันไหลมาก่อนเออ เอาว่าเอาลงเลยนะ
อ่า เอาลงเลย
หม้อนี่
มันบ่หมดก็
Khi bay gọi đây bút bé bay chỉ
เอาไปง่ายอัน
เออเอาลงรถข้ามมันมาทำไม
gần đến nào mà. Bay.
ทางนี้วะ
Chú, khi bay gọi đây bút bé.
เดี๋ยวโอ้ย เศร้าแล้วครับ
Đi phải nông có to con này.
มาสร้างกับจักเทือนนะ
แค่เราเออแค่เราตัวพูด
เบรมันเอ็ดมาเรื่องพุทธิยาเนาะตัวเอ็ดเนาะ
อืม
แม่วะ
เอาเอาเอามามันก็ง่ายเออก็ยังบ่
ตอนนี้ตอนนี้ เราเราจะได้คิดเก่งก่อน
อันนี้นี่คักดี
เอารถเอาแม่
ของไอเตียกัน
ยอมันสิร้อนว่าโอ้คน
ฮะ ยอนแฮะไปเลยนะคุณ ไป
เออเข้าหันเส้นแล้วบ่น่ะ
หัวหน้าพุ่นนะเอาไปพุ่น
ฮะ
เอาไปทางล่างกัน
จะมันหลายเรื่องบามันว่าสิหมดตกข้างเทิงมา
เมื่อเมื่อเมื่อ หมดต่อปะเออโอเค
โอ้หกหกตัวยัง ยังน้อยเนาะ
อ๋อหกโตเจ้าก็ได้หกเมตร
เออ เอาอีกแล้วคันเดียวได้ยัง
แปด โอ้สมพอบ่เตีย
เอาเท่านี้ก่อน
อันนี้ก่อนเนาะ
อืมเท่านี้ก่อน
เตีย เตียมันเป็นอัน เอ็ดพระเอกนี่มันเป็นงับนางเอกตลอดว่ะ
บ่นี่ บ่นี่
บ่
อืม
บริเอตี
บ่บ่ได้เด้
เขาบ่เอ็ดว่ะ
เออค่อยบ่เป็นพระเอกเด้ค่อยเป็น ตัว
ผิดผิดทำเขาได้เนาะ
อ่า
จะได้มันค่อยได้ค่อย
เอามันเพิ่งย้ำ
เอาเอา
Nó chờ chúng ta nó.
เอา
U, u bia, đi lên lo.
เอ้ยยกโอ้ขัดเจ้านะ นี่จังไปหนุ่มค่อยได้นะ ไปหาเงินซื้อหนุ่มค่อยได้ละเจ้านะ นั่นตัว
เอาแล้วบอกแม่นั่นทอถูกๆค่อยเมื่อกี้นั่นสร้างเลือดแม่
โอ้จะไปตรงนั้นไหมค่อยค่อยใจเย็นๆ
ตัวนี้มันตั้นน้ำน้ำบุกไปบ่
เอาเดี๋ยวหนึ่งสอง เอ๊ะ ถือทิ้งขึ้นไปไว้ฮันไอ้
เอาละเอาละ เอา
ทิ้งขึ้นถึงนี่ก็ได้ไอ้ทิ้งมาถึงนี่เขาเนี่ยเออ
ฮะ
หินหมุดไว้ก็ได้อยู่ อันนี้ก็ถือคือกัน
อยู่ไหนก็ใส่เล็ดวะ
บ่
บ่ได้ใส่วะ
บ่เสื้อเล็กใช้ตะตะนางเสื้อเล็กอะไรวะอยู่
อ่า
มีเล็กมันสิอยู่
มีเล็กมันดีโอ้ย
เล็กมันก็ควบมัน
อันตัวนี้น่ะหนักกว่า หนักก้นเจ็ดร้อยสามสิบมันก็ ตัวค่อยยกให้เจ้า มุย อยากดังฟังสัตว์
Là muốn thổi cho rồi nè,
แม่ แปลงให้ไอเตียพร้อม
bố gọi là ba thổi bé bé đi cho chỉ muốn rõ chứ chị <laughs> gọi là ba muốn thổi nè.
คือเราอ่ะ
กินแม่แล้วพี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง งัดก้นกันมาเลย เดี๋ยวเอา
มีที่สายอยู่รุ่นนั้นนะ
อ๋อจะมึงมึงมึงที่หัวมึงที่นึงแม่
หัวพี่นะ
เออเอ
เอา เอา
อ จม เนี่ย
อืมมีที่สายอยู่รุ่นนั้นนะ
ที่ใส่อ๋ออ๋อ
อืม
ดึงเอาก่อน
กัน
เออเออเออดึงดึงถึงนั้นเออ เออละเอียด
แม่นแล้ วโอ้
ไอเตียนี่บ่ได้เรื่องละ
เอา
แสดงกันหน้า
ยกแม่ ยกแม่
เอา
ตาตัวนั้นไม่ใช่
นี่
แม่
ตาตัวนั้น
จบบัดนั้น
ยังพูดตามหน้าเอา
มาจำแล้ว
นี่ไปเลย
นี่
哎呀，
เจ้าบ่ต้องเอาสิมั่งใส่
บ่ใส่ก็ได้สิมัน
บ่ใส่บ่ใส่
มาเวลาเจ้าสิย้ายไปซะนี่เราจะดึงอ้อเราเอาไปใส่เลย
บ้าเนาะ
โอ้โห ตาตัวนี้นู แล้วเหรอ
อาการ
เอากินไปเลยนะ
เอาออกกัน ไอ้เยี่ยม
เออ ลง
ก็บ่ทึก
ที่เราบ่ถือว่า บ่ถือว่ามันมา
บ่ตีได้ เออ
โอ้ยแป๊บเดียวเขาจะแปลงให้นะ เขาเจ้าเป็นพระเอกนี่ค่อย บ่งย่อเขาเจ้าได้นี่
แม่
ปาดเขาเมื่อแล้วป่านนี้
โอ้ธรรมดาต้องได้ช่วยได้บ่มีผู้ช่วยได้
นี่
อ่า
เห็นบ่
อืม แม่นแม่น
จบบัดนี้นะ
อืมเขาเจ้า
อืมละเอียด
โอเค
มันจะจะให้มันซื้อจะโอ้ย นั่นละ
โอ้ที่
อืม
คือเท่าไหร่
แป๊บเดียว
เราได้แล้ว
เอาให้เจ้าเลยวะ
เมียของพวกนี้
บ่บ่บ่
อ้าว
nó chê lo
นี่อย่างคือว่าเป็นอะไรแบบนี้
thế nhá cho là
เอาเมีย เมียของมันน้องน้อง
โอ้น้องเมียเราอีกนะน้องชายเมีย
น้องใส่เมียนะเออน้องเมีย
โอ้
เราอีกนะ
ผู้ผู้เตียนสองคนกันเลยเนาะอยู่ดอนโฮมเนาะ
เออ เออ
อันนี้เป็นผู้ไทยทำเพื่อ
<laughs>
อ่า หก
เสียหมออันโทรอะไรสมัย
Chẳng là mất nhá cho lời ha
ได้แก้ดินบล็อกคืนแท้
lời tư
เมียมีลูกอีล่าเจ้า
nó
เออเตียมันเก่งมันนี่ ว่า
ờ nó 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 chỉ khá là nó nó
ร้านเท่าไหร่ร้านเป็นแสน
เนี่ย เอาอีกเส้นหนึ่งดิ อืมนี่แหละ เฮ้ยเราเราไหลนะค่อยนับเงินบ่เป็นได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามล้านหนึ่ง
โอ้ พอดีเลย
เออเนี่ยมาพอดีเนาะ
เป๊ะ
ดีล้านแปดแสนเลยแท้น่ะจะจะเอาออกสองแสนนั่นมา
เอา เอาเราพอดีเลย
ใจเด้อ จะไปแสดงหนังนะมันได้เงินในล้านได้วันนี้เด้อ
ไปไป
มากันเนี่ยเราเจอก็
หมดขอบใจ
เออเอาไปเนี่ยโทรศัพท์
นี่คันว่าบ่พอละ คันบ่พอละขึ้นไปอีก
เออเออ เออกะว่าที่เอาเท่านี้ก่อนบ่
เออเบิ่ง
น่าจะพออยู่ดอก
อืม
เพราะว่า เขาบอกมักแต่ว่าแนวเดียวนี่ว่ามันอยู่คุ้นโพด
อีกสองเมตรอีกสองเมตรนี่พอดีนี่นะ
บอกของเรานี่เราเอายับมาทางรถโพด เห็นที่มันมันทางรถอยู่พุทธเนาะ
อืม
แต่เฮา เอ็น พี พี ก็ได้ แต่ว่านี่คือกินรถก็จะมาลงมัน
ตอนนี้เราที่เอา
Lại cho tôi ý gian gì chị hay rõ
พาดคุณนี่ โทรมาได้เลย
ở ý gian gì mà bị to nói rõ đó.
แม่ไม่เอานะ
ต้องดีบอยกูเด้อ
คือประมาณนี้นะ
กูมองนี่มา
มันคือประมาณนี้พ่นม่วงเลยนะ พอดีเขาจะว่าเอามาพร้อมกันกับของเจ้าคนนี้ ทำงานค่อยสิมาโอ้ยแมลงค่อยมาเอ็ดพอดีมาเอ็ดเจียแมลงมันฮ้อนมาช่วย
Chả hiểu ông cày rồi rồi ông cày rồi liền luôn thì chẳng lẽ mong cái thá xu liền. Cứ trở lại tan cho bé cho thấy cái nó ơ tay ta thẩm hơi cho đi bộ ha cho game rồi là nó chỉ ấu nó hả là ấu nó chỉ trâu chỉ má chỉ trâu liền là
เจ้าละ
là nó chị chỉ là mất không chỉ cho hết khóc lại nè rồi lấy bằng chuyện khẩu ấy là mất khó rồi khó rồi khóc lại chả ơi chỉ muốn rõ thì khó chỉ lại thì còn nhiều cơ đấy à. Còn lên nói ta gì mà đi giờ lâu à món đó là giờ tôi mà lâu à
老嘛老。